สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจชีวิต แล้วก็ผลงานของคนคนหนึ่งที่เอ่อหลายคนน่าจะยกให้เป็นราชาหนังตลกแห่งฮ่องกงหรืออาจจะทั่วเอเชียเลยก็ได้ นั่นคือโจซิงฉือ หรือสตีเวนโจค่ะ
ครับผม ชื่อนี้รับรองว่าหลายคนคุ้นเคยแน่นอน
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยนะ ทั้งบทความเก่าๆ บทสัมภาษณ์ หรือแม้กระทั่งกระทู้ที่แฟนๆเขาคุยกันนะคะ เราจะมาลองประติดประต่อกันดูว่า อะไรคือสิ่งที่หล่อหลอมให้เขาจากเด็กชายในครอบครัวที่ก็เอ่อค่อนข้างลำบากนะคะ กลายมาเป็นตำนานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังแบบทุกวันนี้ แล้วก็สไตล์ที่ไม่เหมือนใครของเขาด้วย
น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเส้นทางของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความสำเร็จอย่างเดียว แต่มันเต็มไปด้วยความพยายามการต่อสู้ แล้วก็แน่นอนเอ่อมันมีเรื่องราวความขัดแย้งที่ซับซ้อนเข้ามาเกี่ยวด้วยเหมือนกัน วันนี้เราจะลองมาสำรวจกันดูครับ ว่าอะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้คนอย่างโจซิงฉือเนี่ยเขายืนหยัดมาได้ แล้วก็สร้างปรากฏการณ์ที่แบบเอ่อยากจะลืมเลือนได้ขนาดนี้
มาจากเซี่ยงไฮ้ แต่ว่าชีวิตก็ไม่ได้ง่ายเลย พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เขาอายุแค่เจ็ดขวบเอง แม่ก็เลยต้องกลายเป็นเสาหลักเลี้ยงลูกสามคน คือตัวเขากับพี่สาวแล้วก็น้องสาว ด้วยความยากลำบากจริง ๆ นะคะ ตอนนั้น
ครับ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งจากวัยเด็กที่ผมว่ามันสะท้อนตัวตนเขาได้ดีมากๆเลย แล้วก็แสดงถึงความผูกพันกับแม่ แม้จะดูเอิ่มแปลกๆนิดหน่อยก็ตาม คือครอบครัวจนมากครับ นานๆทีจะได้กินของดีๆ อย่างเนื้อหรือไก่ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยโจซิงเฉือตอนเด็กๆเนี่ยมักจะแกล้งทำของกินตกพื้น หรือทำเป็นกินทิ้งกินขว้าง เพื่ออะไร เพื่อให้แม่เสียดายแล้วก็เก็บไปกินเอง
อุ้ยจริงเหรอฮะ มีแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ แล้วมันมีจุดพีคอยู่ครั้งหนึ่ง
ยังไงคะ
ตอนแม่ซื้อน่องไก่มาสองน่อง เขาก็แกล้งทำน่องไก่ตกดินจนเปื้อน แม่นี่โกรธจัดเลยนะ ตีเขาเลยนะ แต่สุดท้ายอ่ะอ่ะ แม่ก็เก็บน่องไก่ที่เปื้อนดินนั่นแหละ ไปล้างน้ำร้อนแล้วก็กินเอง หลายปีต่อมาเขาถึงมาเล่าออกทีวีว่าที่ทำไปทั้งหมดน่ะ เพราะอยากให้แม่ได้กินของดีๆบ้าง
โอ้โห มันเหมือนการแสดงที่ซ่อนความรักไว้ลึกๆเลยนะเนี่ย ฟังดูแล้วก็ เอ่อ น้ำตาซึมเหมือนกันนะ
ใช่ครับ เรื่องนี้มันสะท้อนทั้งความผูกพันกับแม่ แล้วก็อาจจะรวมถึงมุมมองเรื่องการแสดงออกของเขาด้วยมั้งครับ ส่วนแรงบันดาลใจที่ทำให้อยากเข้าวงการจริง ๆ จัง ๆ เลยเนี่ย ก็มาจากบรูซลีครับ อันนี้คือไอดอลตลอดกาลของเขาเลย รวมถึงดาราดังยุคนั้นอย่างโจวนฟ้า แล้วก็ว่านจูเหลียง
อ๋อ ค่ะ
แต่เส้นทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ พอไปสมัครที่ค่าย ที วี บี ซึ่งตอนนั้นเป็นสถานีโทรทัศน์ยักษ์ใหญ่เลยนะ เป็นแหล่งปั้นดาราสำคัญของฮ่องกงยุคนั้นเลย กลับถูกปฏิเสธครับ
อ้าวเหรอคะ แต่ความพยายามเขาสูงมากนะไม่ยอมแพ้ กลับไปชวนเพื่อนซี้อย่างเหลียงเฉวให้ไปลองสมัครเข้าโรงเรียนการแสดงของ ที วี บี ด้วยกันแทน ปรากฏว่าคราวนี้ได้เข้าเรียนรุ่นเดียวกันเลย น่าทึ่งมาก
ใช่ใช่ แล้วจากนั้นเขาก็ได้เป็นพิธีกรรายการเด็ก สี่ สาม ศูนย์ Space Shuttle คู่กับเหลียงเฉวยนี่แหละ
อ๋อ รายการดังเลยนะนั่น
ครับ แต่ว่าบทบาทการแสดงจริง ๆ ก็ยังเป็นแค่ เอ่อ ตัวประกอบเล็ก ๆ อยู่นานหลายปีเลยนะ สวนทางกับเหลียงเฉาไหวที่หน้าตาหล่อเหลากว่า ก็ได้รับการผลักดันจนดังเปรี้ยงปร้างไปก่อน
อืม เข้าใจเลยค่ะ
มันมีกระทั่งฉากคลาสสิกที่แฟนหนังน่าจะจำได้ คือเขาเล่นเป็นตัวประกอบในหนังเรื่อง โหดเลวดี A Better Tomorrow ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก น่ะ แล้วก็โดนโจเหวินฝ่าไอดอลของตัวเองนั่นแหละ ยิงตายในเรื่อง
โห คิดดูสิคะว่าต้องอดทนขนาดไหน ต้องรอคอยโอกาสนานแค่ไหน กว่าจะขยับขึ้นมาได้ขนาดนี้
นั่นสิครับ
แล้วโอกาสที่ว่าก็มาถึงจริง ๆ ใช่ไหมคะ ตอนเขาได้แสดงบทสมทบในหนังเรื่อง Final Justice หรือชื่อไทยคือเฉงไอ้คุณโป ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บทนี้ส่งให้เขาคว้ารางวัลม้าทองคำ Golden Horse Awards สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม เป็นรางวัลใหญ่ครั้งแรกในชีวิตเลย แล้วก็ทำให้ชื่อของเขาเริ่มเป็นที่จับตามองมากขึ้น
ครับผม แต่ว่าจุดที่ทำให้คนเริ่มรู้จักเขาในฐานะดาวตลกจริง ๆ เนี่ย น่าจะเป็นซีรีส์กำลังภายในปนตลกของ ที วี บี เรื่องจอมยุทธผงาดฟ้า The Final Combat ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เรื่องนี้ดังมากครับ และก็เริ่มฉายแววสไตล์ตลกเฉพาะตัวของเขาออกมาแล้ว
อ๋อ ค่ะ แล้วพอถึงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นี่เอง ที่เหมือนทุกอย่างเปลี่ยนไปเลย หนังเรื่องคนตัดเซียน All for the Winner ที่สร้างมาล้อเลียนหนังโคตรฮิตอย่างคนตัดคน God of Gamblers ปรากฏว่ามันดังระเบิดเถิดเทิงยิ่งกว่าต้นฉบับอีก
ใช่เลยครับ ดังมากจริง ๆ
โจซิงฉือกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ตลกในชั่วค่ำคืนเลย แล้วนี่ก็คือจุดกำเนิดของหนังแนวตลกล้อเลียน หรือ parody สไตล์โจซิงฉือ ที่กลายเป็นลายเซ็นของเขาไปเลยนะคะ
ครับ แล้วประเด็นสำคัญอีกอย่างคือ หนังเรื่องนี้ทำให้เกิดคู่หูในตำนานขึ้นมา
ใครคะ
โจซิงฉือกับอู่ม่งตะไงครับ
อ๋อ ใช่เลย ขาดกันไม่ได้จริง ๆ คู่นี้
ใช่ครับ กลายเป็นภาพจำที่ขาดกันไม่ได้เลยในหนังยุคต่อๆมาของเขา แล้วพอเขาได้ไปร่วมแสดงในคนตัดคนภาค สอง God of Gambler สอง กับหลิวเตอร์หัวในปีเดียวกันนั้นอีก ก็ยิ่งตอกย้ำความดังไปทั่วเอเชียเลยทีนี้
แล้วก็ตามมาติด ๆ ด้วยคนเล็กนักเรียนโต Fight Back to School ในปี หนึ่งพันเก้า ก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งอันนี้ยิ่งส่งเสริมเคมีระหว่างเขากับอู่ม่องตะ แล้วก็สไตล์ตลกที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ หนังทำเงินมหาศาลทำให้เขากลายเป็นพระเอกระดับพันล้านเหรียญฮ่องกง ยืนเทียบชั้นซูเปอร์สตาร์อย่างหลิวเต๋อหัวหรือเฉินหลงได้อย่างสมศักดิ์ศรีเลยนะ
ครับ ตรงนี้เราต้องพูดถึงสไตล์ตลกที่เป็นหัวใจสำคัญของเขาเลย ที่เรียกว่าโม่เหลเทา
โม่เหลเทา
ครับ เป็นภาษาจีนกวางตุ้ง ที่ถ้าแปลตรงๆอาจจะหมายถึง ไม่มีที่มาหรือไร้เหตุผลอะไรทำนองนั้น มันคือการเล่นตลกแบบหลุดโลกเลย ไม่สนตรรกะ เล่นคำพ้องเสียง มุกหน้าตาย แต่ว่าภายใต้ความไร้สาระนั้นน่ะ มันมักจะมีความคมคาย ซ่อนการวิพากษ์วิจารณ์สังคม หรือสะท้อนความรู้สึกนึกคิดบางอย่างของคนฮ่องกงในยุคนั้นอยู่ด้วยนะครับ
จริงด้วยค่ะ มันไม่ใช่แค่ตลกบ้าๆบอๆอย่างเดียว ยังในหนังพยัคฆ์ไม่ร้ายคังคังฉิก มีฉากที่เขาเล่นเปียโนไปร้องเพลงเศร้าเกี่ยวกับเนื้อหมูไปนะคะ อันนั้นคือทั้งตลกทั้งเศร้าในเวลาเดียวกันเลย หรือมุกที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่มันจี้ใจดำบางอย่าง ถ้าให้แบ่งแนวทางหลักๆ ในยุครุ่งเรืองของเขา ก็น่าจะมีอยู่สองสายใหญ่ ๆ เลยเนาะ
ใช่ครับ สายแรกก็คือการหยิบเอาเรื่องดังๆมาล้อเลียน ไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมจีนอย่างอุ้ยเสี่ยวป้อ ตำนานอย่างยาตกซู นิทานพื้นบ้านอย่างถังไปหู หนังสายลับตะวันตกอย่างพยัคฆ์ไม่ร้ายคังคังฉิกที่ล้อเจมส์บอนด์นะครับ หรือแม้แต่นิยายคลาสสิกอย่างไซอิ๋วที่เอามาตีความใหม่ในไซอิ๋วเก้าสิบห้า เดี๋ยวลิงเดี๋ยวคน ซึ่งอันนี้ก็กลายเป็นหนังขึ้นหิ้งไปแล้ว
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้คลาสสิกมาก ส่วนอีกสายที่โดดเด่นไม่แพ้กัน แล้วก็อาจจะสะท้อนตัวตนของเขาได้ดีที่สุดด้วยก็คือแนวที่เรียกว่า Child's Comedy ซึ่งมักจะเล่าเรื่องคนเล็กนะคะ ตัวละครที่เป็นเหมือน loser ในสังคม แต่ว่ามีความฝันอันยิ่งใหญ่ แล้วก็พยายามดิ้นรนต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองจนประสบความสำเร็จในท้ายที่สุด ซึ่งหนังกลุ่มนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้ชื่อไทยมักจะมีคำว่าคนเล็กนำหน้า อย่างคนเล็กกุ๊กเทวดา คนเล็กไม่เกรงใจนรก แล้วก็สองเรื่องที่ดังไปทั่วโลกเลยอย่างนักเตะเซี่ยวลิมยี่กับคนเล็กหมัดเทวดา
ครับผมธีมคนเล็กสู้ชีวิตนี่แหละครับ ที่มันโดนใจคนดูในวงกว้างมากๆ เพราะมันสะท้อนความฝันความอัดอั้นของคนธรรมดาธรรมดาได้ดีมาก ประกอบกับสไตล์ตลกที่เป็นสากลมากขึ้น มีการผสมผสานแอคชั่น ดราม่า แล้วก็แน่นอนมีการคารวะบรูซลีไอดอลของเขาอยู่เสมอ ทั้งท่าทางคำพูดหรือฉากต่อสู้
อ๋อ ใช่ใช่สังเกตเห็นบ่อยมาก
ครับผม มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวจนหาใครเลียนแบบได้ยากจริง ๆ
ถึงขนาดมีคนเปรียบเทียบเขาเป็นจิมแคร์รีแห่งเอเชียบ้างล่ะ หรือชาลีแชปลินแห่งโลกตะวันออกบ้าง ซึ่งก็ไม่เกินจริงเลยนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะ เขาเริ่มขยับไปทำงานเบื้องหลังด้วย เขียนบทแล้วก็กำกับเองด้วย ตั้งแต่เรื่องทั้งไปหูใหญ่ใหญ่ต้องประกาศ ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบสาม นู่นเลย แล้วก็ตั้งบริษัทผลิตหนังของตัวเองชื่อ Star Overseas ด้วย
ใช่ครับ การก้าวขึ้นมาเป็นผู้กำกับเต็มตัวนี่แหละ ที่ทำให้เขาสามารถควบคุมวิสัยทัศน์ และก็สร้างสรรค์ผลงานที่สะท้อนความเป็นตัวเองได้ถึงขีดสุดจริง ๆ ซึ่งจุดสูงสุดก็มาถึงในยุค สองพัน อาร์สเริ่มจากนักเตะเซียวลิมยี่ Shaolin Soccer ปี สองพันหนึ่ง ที่ผสมผสานกังฟูกับฟุตบอลได้อย่างเอ่อเหนือจินตนาการมากๆครับ
เรื่องนี้สนุกมากค่ะ
ครับ หนังเรื่องนี้กวาดทั้งรายได้แล้วก็รางวัลในฮ่องกงเลย รวมทั้งรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม แล้วก็ผู้กำกับยอดเยี่ยมให้ตัวเขาเองด้วย
Masterpiece อย่างคนเล็กหมัดเทวดาคุงฟูฮัสเซิลปี สองพันสี่ เรื่องนี้คือดังไกลระดับโลกของจริงเลยนะคะ ได้รับคำชมจากนักวิจารณ์แล้วก็คนทำหนังระดับโลกเพียบเลย อย่างโรเจอร์อีเบิร์ตบอกว่าเหมือนเอาแจ็คกี้ชานมาเจอกับบัสเตอร์คีตัน ทารันติโน แล้วก็บักส์บันนี่รวมกัน
โอ้โห รวมดาวเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ หรือบิลเมอร์เรย์ก็ยกให้เป็นสุดยอดหนังตลกยุคใหม่เลยนะ หรือแม้แต่เจมส์กันก็บอกว่าเป็นหนังที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ มันมีองค์ประกอบที่น่าทึ่งเยอะมากนะในกุงฟูฮัสเซิลเนี่ย ทั้งการได้หยวนวูปิงมาออกแบบคิวบูสุดสร้างสรรค์ การสร้างฉากตรอกเล้าหมู ที่ได้แรงบันดาลใจจากชุมชนแออัดที่เขาเคยอยู่สมัยเด็ก ๆ นะครับ
อ๋อ มีที่มาที่ไป
ใช่ครับ การค้นพบนักแสดงอย่างหยวนชิว ที่มารับบทเจสี่นะครับ โดยบังเอิญมากๆ หรือการดึงเหลียงเสี่ยวหลงที่รับบทเทพเมฆาอัคคีเนี่ยฮีโร่กังฟูในอดีต กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้ง มันเต็มไปด้วยการคารวะหนังเก่าๆ วัฒนธรรมกังฟู นิยายกิมยง แล้วก็แน่นอนบรูซลี
มาก ๆ เลย อาจจะเพราะเขาเคยเป็นตัวประกอบที่ไม่มีใครสนใจมาก่อนหรือเปล่าคะ เลยเข้าใจว่าบทบาทเล็ก ๆ เหล่านี้ก็สร้างสีสันแล้วก็ทำให้หนังสมบูรณ์ได้
ถูกต้องเลยครับ ผมว่าใช่เลย ไม่ใช่แค่อูมงตะที่เป็นเหมือนคู่บุญนะ แต่ยังมีตัวละครอื่นๆ อีกมากมายเลย ที่คนจำได้แม้จะออกมาไม่กี่ฉาก อย่างพี่เหน่งนักประดิษฐ์ในพยัคฆ์ไม่ร้าย ข้างข้างฉิก ใช่ไหมครับ ไอจืด หรืออาแปะขายซาลาเปาในคนเล็กหมัดเทวดา หรือที่นักเตะสุดเพี้ยนในนักเตะเซียวลิมยี่ นี่คือความใส่ใจในรายละเอียดที่ทำให้โลกในหนังของเขามันมีชีวิตชีวาจริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะจากหลังจากเรื่องคนเล็กของเล่นใหญ่ ซี เจ เซเว่น ในปี สองพันแปด ซึ่งเอ่อเหมือนเป็นหนังเรื่องสุดท้ายที่เราเห็นเขาแสดงนำจนถึงทุกวันนี้นะคะ เขาก็หันไปโฟกัสที่งานกำกับแล้วก็อำนวยการสร้างแบบเต็มตัวเลย โดยเฉพาะการบุกตลาดจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จด้านรายได้อย่างมหาศาลเลยนะ หนังอย่างไซอิ๋ว สองพันสิบสาม เงือกสาว ปังปัง The Mermaid หรือไซอิ๋ว สองพันสิบเจ็ด นี่ทำเงินถล่มทลายระดับพันล้านเหรียญสหรัฐเลย
ทว่าความสำเร็จด้านรายได้มหาศาลในยุคหลังนี้ มันก็มาพร้อมกับข่าวคราวอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะ นั่นคือเรื่องความสัมพันธ์และความขัดแย้งกับคนในวงการบันเทิง โดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงานเก่าๆในฮ่องกง ซึ่งประเด็นหลักๆ ที่ถูกพูดถึงก็หนีไม่พ้นเรื่องเอ่อเงินเงินทองทองแล้วก็การควบคุมงานครับ
อืม มีข่าวแบบมีข่าวมาเรื่อยๆเหมือนกันนะ ผู้กำกับหวังจิง ซึ่งเคยร่วมงานสร้างหนังฮิตกับโจซิงฉือเวลาหลายเรื่องเลยนะ ออกมาให้สัมภาษณ์ในภายหลังเหมือนจะผ่านช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ เล่าว่าโจซิงฉือเริ่มเข้ามามีบทบาทควบคุมงานกำกับมากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่เรื่องอุ้ยเสี่ยวป้อ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการต่อรองผลประโยชน์ที่เขามองว่าเออสูงเกินไปจนทำให้ร่วมงานกันต่อไม่ได้ในที่สุด หวังจิงยังอ้างด้วยว่าไม่ใช่แค่เขานะ แต่โจซิงฉือมีปัญหากับคนอื่นอีกหลายคน เพราะเรื่องเงินนี่แหละ
ครับ มันก็สอดคล้องกับข่าวลืออื่น ๆ ที่ออกมาเป็นระยะระยะนะ ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ที่ห่างเหินกับคู่หูอย่างอูม่งตะ ก่อนที่อูม่งตะจะเสียชีวิตไปนะครับ ซึ่งบางกระแสก็บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์นี่แหละ หรือการที่ผู้กำกับใหญ่อย่างตู้ฉีฟงเคยประกาศว่าจะไม่ร่วมงานกับเขาอีก รวมถึงคดีฟ้องร้องกับอดีตคนรักเรื่องค่านายหน้าอสังหาริมทรัพย์อีก มันก็ทำให้ภาพลักษณ์ของเขาในสายตาคนวงในบางส่วนดูเปลี่ยนไปเหมือนกัน
ซึ่งตัวโจซิงฉือเองก็ขึ้นชื่อเรื่องความเป็นคนเก็บตัวอยู่แล้วนะคะ ไม่ค่อยออกมาพูดหรือแก้ต่างเรื่องพวกนี้เท่าไหร่เลย มีแค่ครั้งหลังสุดที่มีคนไปถามเรื่องที่หวังจิงพูดถึงเขานะคะ เขาก็ตอบแบบสั้นๆ กึ่งติดตลกว่า ผมไม่รู้หรอกว่าหวังจิงจะเข้าใจผมได้ขนาดนั้นไหม แต่อย่าไปเชื่อเลย เขาไม่รู้จริงๆหรอกว่าผมคิดอะไรกันแน่ เขาไม่เข้าใจผมหรอก ประมาณนี้
ครับ มันก็เลยกลายเป็นภาพที่ซ้อนทับกันอยู่ ระหว่างอัจฉริยะผู้สร้างสรรค์ผลงานระดับตำนาน กับบุคคลที่ดูเหมือนจะมีความซับซ้อนแล้วก็เข้าถึงยากในเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวแล้วก็ธุรกิจนะครับ
อืม ก็นะคะไม่ว่าเรื่องราวเบื้องหลังจะเป็นยังไง ข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือโจซิงฉือได้สร้างมรดกที่ยิ่งใหญ่มากๆให้กับวงการภาพยนตร์ไปแล้วจริง ๆ เขาคือคนที่ทำให้คนดูหัวเราะทั้งน้ำตาได้ทำให้เรื่องราวของคนเล็กกลายเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ผสมผสานวัฒนธรรมตะวันออกกับตะวันตกได้อย่างมีเสน่ห์เฉพาะตัวมากๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ผลงานของเขาโดยเฉพาะในช่วงพีคๆนะ มันคือการกลั่นกรองประสบการณ์ ความฝัน จินตนาการ แล้วก็การสังเกตสังคมรอบตัว ออกมาเป็นงานศิลปะที่สื่อสารกับคนดูได้อย่างทรงพลังมาก การผสมผสานกังฟู ตลก ดราม่า แล้วก็ความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ทำให้หนังของเขายังคงดูสนุก แล้วก็มีความหมายมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
สุดท้ายนี้มันก็น่าชวนคิดต่อนะคะว่า ประสบการณ์ชีวิตที่ต้องดิ้นรนต่อสู้มาตั้งแต่เด็ก การต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักในวงการบันเทิงเนี่ย มันมีส่วนหล่อหลอมให้เขากลายเป็นอัจฉริยะที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใครก็จริงอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน ประสบการณ์เหล่านั้น มันอาจจะฝังรากทัศนคติบางอย่างเกี่ยวกับ การปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง หรือความไม่ไว้วางใจ จนนำไปสู่ความขัดแย้งกับผู้คนในภายหลังด้วยหรือเปล่า ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจนะคะ ให้เราได้ลองนำไปคิดต่อกันดูค่ะ